แม่สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู
พามาดู รถอีแตน
อีแตน อันนี้ สภาพนิ่งๆ ปิ๊งๆนะคะเหล็กกล้าคุณภาพหนานะคะ อันนี้
เอ้าคันนี้เป็นไงป๋าสภาพเป็นไง
คูโบต้า
กี่
9แรงไอ้10แรง
ET
10 เลย
ET
ET อะไร
ET
ET 100 T 110แรงใช่ไหมคะ
ET
10แรง
10แรงเนาะ
ET 10แรง
ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหม
10 แรงชุด ช่วงล่างเป็นของ
ซาฟารี
ของซาฟารี
ซาฟารีทั้งชุดเลยนะ
ทั้งชุด
ซาฟารีนี้
ใครที่มองหาอยู่นะครับตัวนี้
เฉพาะช่วงล่างก็พอแล้ว
ช่วงล่างนี้ก็ได้ราคา
ช่วงล่าง
ตัวนี้ใครที่ชอบโฟวินเนาะ
แล้วค่ะ อันนี้ของแท้
ใครที่เล่นออฟโรดอ่ะของแท้เลย
ของแท้
สายของแท้สายโหด
ของเจแปน
ของเจแปนเลยนะยังไม่เคยใช้งานในไทยนะ
โอ้
นี่ดู กระโหลกเขานี่ของซาฟารีของแท้นี่
พี่รถอีแตนแค่นี้ต้องเล่นชุดใหญ่เลยใช่ไหม
<laughs> ไฟกระพริบเลยเจ้าของก็ชอบ
โอ้โหพี่
ระบบเป็นไงป๋า
ระบบ
ดำได้
น้ำได้
มีระบบดำด้วย โอ้โห
ลงน้ำได้ลงน้ำได้บรรทุกดินได้แต่ยังไม่เคยบรรทุก
เพราะว่าต่อมายังไม่ได้ใช้งาน แต่ปกติ ทุกอย่าง
วางเครื่อง ดีเซล
ถ้าเราจะวางเครื่อง
เครื่อง 85แรงก็ได้
ถอดตัวนี้ออกใช่ไหม
ถอดเครื่องออก
แล้วก็ใส่เครื่องไปสมาแรงเลย
ชุด เครื่องไอ้นั่นก็ได้เครื่องไอ้นิสสัน TD 25 TD 25วางได้เลยเพราะมันเป็นชุดเกียร์โฟวิน ใช้ได้เลย
ค่ะ สำหรับบรรทุกหนักได้เลยเนาะลุงเนาะ
ได้เลย
สายขึ้นเขาลงห้วยสบาย
ได้เพราะมันเป็นโฟมี ขับเคลื่อน4ล้อพูดง่ายๆ
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ
อันนี้มันเกินสำหรับรถการเกษตรแล้ว
อันนี้พวกไปขนปาล์มขนหินขนหินก้อนใหญ่อะไรก็ได้เนาะลุงเนาะ
ได้
โอ้เหมาะกับพวกชาวสวนชาวไร่ที่อยู่ในหุบเขาด้วย
สวนปาล์มสวนทุเรียนสวนผลไม้ใช้ได้เลย ไม่เอาปะไปดูกระบอกน้ำกันหน่อยเป็นไง
อันนี้
บอกนำ2 ตันครึ่ง
กระบอกน้ำ2 ตันครึ่ง
บางเคยลูกพี่มากิโยมาอยู่ใช่สิ เนี่ยโน้ต พอหมดตะเรงปวนบ้องที่ทำ
<laughs>
2 ตันครึ่ง
พอกลับไปถามนู่นว่าไม่เห็นเลยพี่
กระบอกใหม่เลยนี่ ของใหม่เลย
ไม่
อันนี้กี่เพลาเหรอคะพี่
เคลื่อน2เพลา
ขับเคลื่อนสองเพลาใช่ไหมคะ
ขับเคลื่อน2เพลา ขับเคลื่อน4สิขับ 4สิ
4
เออ
ขับ4ตัดเป็น2ก็ได้
โอ้ไม่อ่ะของเขามาเต็มสูบแล้วเราไม่เอา
ดูเกียร์ดิ
โอ้โห
อะไรครับ ต้องขายเลย
เกียร์เป็นเกียร์
ค่ะ
แค่ท่อนี่ผมไม่ให้นะท่อเนี่ยถ้าใครไม่ซื้อผมไม่ให้
แค่ท่อนี้ก็หลายบาทแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ท่อไหมเป็นตาลักเอาเถอะ
เดี๋ยวให้ดู โอ้ ดูระบบเกียร์
แต่ดำต้องตั้งความเร็วหน่อย
อืม
ตั้ง speed ให้มันก่อน
โอ้โหทำไมใช้เหล็กหนาขนาดนี้
ยังไม่ได้ตั้ง speed
เล็กนะ
โอ้กระบอกดัมสูบก็สวยปิ๊งปิ๊งนิ่งนิ่งมาเลย
ดูคาน รับเขา
โอ้พี่มันยิ่งกว่ารถหกล้อของเราอีกนะนี่ป้า โอ้นอ
โอ้ย
แค่กระบะดำนี่ก็ เหล็กหนาปึ๊กแล้ว
ป๋าปล่อยเท่าไหร่นะคะป๋า ป๋าเท่าไหร่คะ
ฮะ
ป๋าขายวินาทีนี้คือ295,000นะคะ
ครับ
ค่ะ ไม่ต้องต่อนะคะ
ตามนั้น
ถ้าต่อแกไม่พูดด้วย
ต่อได้นิดหน่อย
<laughs> ต่อได้นิดหน่อยพอให้ค่า
พอค่าขนมหลาน
ขนมเนาะ ค่าขนมหลานนะ อันนี้เท่าแก่ใจดีนะคะ เท่าแก่บ้านระเบิกหมู่14มาเลย พิกัดอำเภอ
คานหน้านี่
ไม่ได้อยู่หมู่14อยู่หมู่4
บ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ อ้าว <laughs>
คานหน้านี่เป็นคานแข็งของซาฟารีติดตัวเข้ามาเลยนะครับพี่น้องนี่ใครสนใจ
เสียเอกแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวงั้นผมไปนั่นเป็นหนึ่งก็ได้พี่
ค่ะค่ะ โอ้ยแค่ชุดข้างล่างนี่มันก็เกินเงิน200,000แล้วนะเนี่ย
มันขับสีด้วยพี่เลย
ใช่ มันขับสี่ด้วยอ่ะ
นี่
โอ้โห ไหนไหนไหนดูระบบไอ้เข้าเกียร์หน่อยพี่เป็นยังไงอ่ะ
ก็เกียร์ก็ตัดออกจาก เกียร์ four คือตัวนี้จะเป็นเกียร์ที่จะยก dump
เกียร์ยกน้ำตรงนั้นนะคะ
แล้วก็ใส่เหยียบคลัตช์
เกียร์พาสนะคะ
ห่วยมันคือบอกล่ะ
อะไรไหมไม่เป็นไรพี่ บอกเขาเฉยๆ
ได้
เพราะว่าถ้าไม่เร่งเครื่องมันจะเข้ายากหน่อยเนาะ
นี่
โอ้โห
นี่ยก dump ตัวนี้ถ้าดันมานะมันจะเป็นตัวล็อก
อืม
ถอยหลังแล้วก็ เกียร์ถ้ายก dump ก็เข้าเกียร์ถอยยกได้เลย
อือฮึง่ายๆเนาะ
ง่ายๆปลดเกียร์ถอยก็คือว่าง
ง่ายๆ ค่ะ
ตัดระบบ dump
อือฮึ โอ้โห ใช้
แล้ว
ลง dump ขึ้น
ง่าย
ใส่
dump
เกียร์โฟใส่ไง
ใส่เกียร์ four เกียร์ four บิดตัวล่าง
ต้องเป็นตัวล่าง
น่าจะเป็น
อ๋อต้องมี diff lock ฝั่งนี้
ตัวนี้ diff lock บิดตัวนี้ เดี๋ยวเข้า four ไปเลย
อืม
ลง dump หน่อย
ใช้ง่ายนะคะตัวเนี้ย โอ้ นิ่ม เสียงนิ่ม ก็โช้คมันใหม่เนาะ ใหม่ปิ๊งปิ๊งเลยอ่ะ
กระบอก
โอ้ เหล็กหนามาก คุณภาพจริงๆ
อย่าให้ยกน้ำมีนะขี้เกียจหมุนเครื่อง
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
โอ้โห สวยจริงๆมันคันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
พรีเซนเตอร์ผมเหนื่อยแล้ว
อันนั้นมันเป็นกระบะดำรถหกล้อหรือเปล่านั่น
กระบะไม่กระบะอันนี้ธรรมดากระบะเกษตรธรรมดาแต่บอกน้ำอ่ะ
เหรอ ทำไมมัน
ถ้ารถติดเป็น ตัวไฟฟ้าก็ได้มอเตอร์ไฟฟ้า
โอ้แปลงได้หลายอย่างเลยเนาะ โอ้โห อันนี้
ตามหลังแบงอยู่
นี่นะคะสวิตช์เปิดของเรา
อันนี้ ไดสตาร์ทไดชาร์จมีให้พร้อม
โอ้ไดชาร์จมีด้วย
ไดชาร์จไดสตาร์ท
ไอสตาร์ท
ไดชาร์จไดสตาร์ท
เอาแบตมาวางก็ติดเครื่องได้
โอ้ยอันนี้3ระบบนะคะระบบมือหมุนระบบอะไรนะ
อันนี้ถ้าแบตไม่มี
ไดสตาร์ท
ไดสตาร์ทด้วย
ก็มือหมุนเอา
อันนี้ระบบ manual ก่อนนะคะตอนเนี้ย
อะไรงอใช้มันจบ
ใครสนใจเข้ามาดูมาชมก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะในราคา 295,000 บาทนะคะ คานหน้าซาฟารีนี่ก็เกินคุ้มแล้วนะคะช่วงล่างนะคะช่วงล่างสวยมากๆ เข้ามาดูเลยนะคะตอนนี้มีคนสนใจเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ใครมาก็ได้ก่อนได้กันไปก่อนนะคะ โอ้โหเหล็กมันหนาจริงๆมันไม่ใช่อีแตนธรรมดานะคะอีแตนของ ทั้งเซตนี้เป็นแบบแต่งมาอย่างดีนะคะ โอ้กระบะไหม พี่น้องเปิดข้างได้ทั้งหมดนะคะเปิดได้ทั้งข้างๆข้างหลังด้วยนะคะ โอ้อเนกประสงค์มากจะเปิดด้านข้างด้านหลังก็ได้ทั้งหมดนะคะ เปิดได้ทั้ง3ด้านเลย โอเคค่ะถ้าใครสนใจยังไงนะคะก็เข้ามา ติดต่อสอบถามนะได้ทั้งทางช่องนะคะ แล้วก็เบอร์มือถือ 0815970762 นะคะ รถแบบนี้ไม่มีนะคะมีคันเดียวในประเทศนะคะ กว่าจะมาโอ้โหดูล้อเต็มล้อแม็กต่างหาก โอเคค่ะถ้าใคร ชอบยังไงช่วยกดซับ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะโอ้ยพอ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ โอ้ยมอเตอร์ไซค์นี่เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงนิ่ม